สวัสดีค่ะคุณภูมิ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ เช็คค่าแปลของคุณน่ะ ช้าหน่อยนะคะ เพราะช่วงนี้ฉันต้องหมุนเงินจนตัวโก่งเลย แต่ราคาของมันน่ะ หวังว่าคุณคงจะพอใจนะคะ เพราะว่าเท่ากับบวกดอกเบี้ยเข้าไปในตัวเลยทีเดียว
ขอบคุณมากนะครับ
แล้วนี่ก็เป็นบัตรเชิญ ไปงาน Grand Opening Entertainment Complex ของฤทธีกับอลินเขาอะ คุณไปเป็นเพื่อนฉันนะคะ
โอเคฮะ คุณไม่สบายหรือเปล่าฮะท่าทางคุณดูซูบไป
พ่อไม่กลับมาบ้านสองวันแล้วล่ะค่ะ ฉันไม่รู้ว่าจะไปตามหาที่ไหน
แล้ว คุณแจ้งความหรือยังฮะ
คงไม่ต้องแจ้งหรอกค่ะ ฉันเดาว่า พ่อคงจะแอบไปอยู่กับเมียเก็บคนใดคนหนึ่งของเขา หรือไม่ก็พบคนใหม่ก็เท่านั้นเอง แต่ที่แย่ไปกว่านั้นน่ะ พ่อจ่ายเช็คไม่อั้นเลย ตอนนี้ฉันกับแม่ก็เลยต้องมาลำบากใจอยู่อย่างนี้ไง แต่นั่นแหละค่ะ มันอาจจะถึงยุคเสื่อมของเราแล้วก็ได้ จริงไหมล่ะคะ ความเสื่อมส่วนมากของคนเราเนี่ย จะเกิดจากการลืมตัว พ่อเองอ่ะตอนนี้ก็กำลังลืมตัวอยู่ ใครห้ามก็ไม่ฟัง คุณภูคะ
ครับ
คืนนี้ฉันอยากเมาจัง
ตกลงฮะเดี๋ยวผมเลี้ยงคุณเองนะฮะฉลองได้ค่าเรื่อง
ดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวดิฉันขอตัวกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่ร้านอาหารญี่ปุ่น ที่เดิมนะคะ
ตกลงครับ
โอเคค่ะ เชียร์สค่ะ เพื่องานแปลของคุณ
แหมผมเนี่ย เกรงใจคุณจริงๆเลยนะครับ เงินเดือนเนี่ยผมก็รับจากคุณ ส่วนค่าแปลเรื่องเนี่ยคุณก็ ให้ผมแพงกว่าที่อื่น
อย่าคิดมากไปเลยนะคะคุณภู คุณน่ะ มาช่วยฉันแบ่งเบาภาระตั้งเยอะแยะนะคะ อย่างเช่นเวลาฉันไม่สบาย คิดไม่ออกเรื่องการหมุนเงิน คุณก็มารับการทำแทนฉันไปทั้งหมดเลย เท่ากับว่าคุณเนี่ย มาช่วยแบ่งเบาความกลุ้มฉันออกไป ไม่ต้องดูอื่นดูไกลนะคะ ดูอย่างคุณแม่ฉันเนี่ย ท่านน่ะสู้ความกลุ้มไหวที่ไหนกันคะ
ก็คงจะจริงมั้งครับ ผมเห็นท่านมาบ้างไม่มาบ้าง แต่ว่าก็จะเห็นท่านมาทุกๆสิ้นเดือนนี้ฮะ มาจ่ายเงินเดือนเหรอครับ
มาเก็บเงินต่างหากล่ะคะ เออนี่คุณภูคะ วันนั้นที่พัทยาน่ะทำไมคุณถึงรีบกลับกรุงเทพเร็วนักล่ะคะ มีธุระสำคัญเหรอคะ
มันก็ เรื่องเดิมๆนะฮะ เรื่องทำหนังสือรุ่น เรื่องงานเลี้ยงรุ่นที่โรงเรียนเก่าอะฮะ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยผม อารมณ์เสียมากเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ปลุกคุณขึ้นมาลา ก็ได้แต่ทิ้งโน้ตไว้ให้ฮะ หวังว่า คงไม่เสียมารยาทจนน่าเกลียดเกินไปนะครับ
ไม่น่าเกลียดหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าคุณน่ะ ทำให้ฉันกังวลแล้วก็เป็นห่วงคุณแค่นั้นเองค่ะ
ขอโทษคุณจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ให้ไงฮะ พูดถึงก็โทรมาพอดี เออแต่คุณทองไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คืนนี้เนี่ยผมจะไม่ยอมไปไหนเด็ดขาด ฮัลโหล อาจารย์เหรอครับ ฮัลโหล ฮัลโหล สัญญาณไม่ค่อยดีขอตัวสักครู่นะครับ
เชิญค่ะ
ฮัลโหล พี่นพเหรอฮะ ผมทานข้าวอยู่ พี่อยู่ไหนฮะ อะไรนะฮะ อยู่ airport เหรอครับ พี่จะไปอังกฤษคืนนี้เหรอ นี่ทำไมมันกระทันหันแบบนี้ล่ะครับ โอเคครับโอเคไม่ต้องเป็นห่วง ผมจะดูแลความประพฤติของตัวเองอย่างเคร่งครัดครับผม เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ผมคงคิดถึงคุณแย่เลยอะ บ๊ายบายครับ ผมเห็นว่าจะต้องเลิกทำงานการกุศลจริงๆซะแล้วล่ะครับ <laughs> มันน่าเบื่อจริงๆเลยนะฮะ นี่เงินก็ไม่ได้นะครับแถมยังต้อง เสียเวลาส่วนตัวอีก นี่ถ้าผมไม่ติดนะครับว่าเขาให้โทรศัพท์มือถือผมใช้แล้วก็ ให้รถยนต์ใช้ แล้วก็ให้คอนโดอยู่ฟรีแล้วก็ ผมคงเลิกทำไปนานแล้วนะครับ มันไม่รู้จักจบจากสิ้นสักที
นี่คุณอยู่คอนโดเหรอคะ
ครับก็ของอาจารย์ที่แกมอบหมายให้ผมทำหนังสือรุ่นนะครับ พอดีคอนโดของแกเนี่ยไม่มีคนเช่าแกก็เลยให้ผมเข้าไปอยู่ฟรีๆฮะ ผมว่า อย่าไปพูดถึงมันดีกว่าครับเซ็งจะแย่อยู่แล้วอะ ผมมีความสุขจริงๆนะครับคุณทอง
ฉันยังไม่อยากจะเชื่อคุณเท่าไหร่ จริงๆนะคะ พอฉันจะเชื่อคุณทีไรเนี่ย มักจะมีอะไรบางอย่างที่มาเตือนตัวฉันบอกว่าอย่าเชื่อ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอะ
ทำไมล่ะฮะ
คุณภูคิดบ้างหรือเปล่าคะว่า ตั้งแต่เรารู้จักกัน ทานข้าวด้วยกัน เต้นรำกัน แม้กระทั่งตอนนี้ ฉันมีแต่ความสงสัย และความแคลงใจมาตลอด